สวัสดีค่ะ เจอกับป้าเซมอีกแล้วนะคะ เซมมี่ channel นะคะ อ่าวันนี้ป้าก็มามาเจอร้านอาหารร้านใหม่ค่ะ แต่ทีเนี้ยลุงตอนแรกลุงเข้าใจว่ามันไม่มีที่นั่งนะคะ ลุงก็เลยให้ป้ามาซื้อเอากลับบ้านค่ะ ทีนี้ป้าก็เลยเห็นร้านเขาดูเปิดใหม่อะค่ะ แล้วก็ดูสะอาดนะคะ ป้าก็เลยอยากจะมา อัดคลิปโชว์เผื่อใครอยู่จังหวัดประจวบตัวเมืองอะค่ะ มา มาทานมาอะไรได้นะคะ เดี๋ยวป้าจะพามาดูนะคะ ก็คือร้าน ชื่อร้านแต้มสีค่ะ ค่ะ ชื่อร้านแต้มสีนะคะ เพื่อนๆ ร้านแต้มสีค่ะ อันนี้ก็จะไปทาง อันนี้ไปทางอบตเกาะหลักนะคะ อันนู้นก็จะไป ไปถนนเพชรเกษมค่ะเพื่อนๆ พี่เขาก็ขายทุกอย่างนะคะ เนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศนะคะ มันน่าน่านั่งมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ พี่เขา เพิ่งมาเปิดร้านนะคะ มีที่นั่งลมเย็นสบายค่ะ เนี่ยค่ะ ที่นั่งก็เยอะอยู่นะคะ เนี่ย ตรงนี้ก็มีค่ะเพื่อนๆ ตอนแรก ตอนแรกชวนลุงมาที่ร้านเขาค่ะ ลุงบอกไม่มีที่นั่ง <laughs> เราไม่ได้อัปเดตเลยค่ะ แต่ก่อนเราผ่านนะคะ แล้ว ที่นั่งเราไม่เห็นไงคะ เรา เราไม่ได้แวะเลยอะค่ะ พี่เขาก็มีขายทุกอย่างนะคะเพื่อนๆ มีอาหารตามสั่ง มีก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นไก่ตุ๋นค่ะ มีน้ำด้วยนะคะเพื่อนๆ น้ำผลไม้ปั่น มีน้ำแข็งใสด้วยค่ะ มีของชำด้วยนะคะ มาอุดหนุนกันได้นะคะ ชื่อร้านแต้มสีนะคะ เนี่ยค่ะ ป้าก็กำลังสั่งอาหารเขา กิน นะคะ เดี๋ยวให้ดูวิวค่ะ ดีมากเลยค่ะ น่านั่งมากเลยค่ะ ใครอยู่แถวประจวบก็มา ทานได้นะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ